วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและลงทะเบียนเล่นเกม Genshin Impact นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาที่เว็บไซต์ของ Genshin ก่อน เพื่อที่จะดาวน์โหลดเกมนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมาแนะนำนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เราสามารถค้นใน Google ว่า Genshin นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ หรือภาษาอังกฤษก็ได้เช่นกันนะครับ จะอยู่ลิงก์ที่สองนะครับ ลิงก์แรกนี่จะเป็นเวอร์ชันโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม จากนั้นนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย คุณก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มเกมนะครับ ตัวโปรแกรม Launcher นะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดทรัพยากรเกมนะครับ ซึ่งมีขนาดมากถึง แปดสิบ จิกด้วยกันนะครับ รอจนเสร็จนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับผม คุณก็จะพบกับหน้าเริ่มต้นของตัวเกมนะครับ ก็จะมีช่องให้กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ในที่นี้คุณก็สามารถเลือกที่จะลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือลงทะเบียนผ่านอีเมลก็ได้เช่นกันนะครับ ในที่นี้ผมจะลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับ เราก็กรอกอีเมลนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ หรือสมัครใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมก็จะกรอกเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ช่องที่สองนะครับ แล้วกดคำว่าส่งนะครับ ก็จะมีการส่งรหัสยืนยันนะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเราก็ต้องมายืนยันนะครับ ว่าเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สแปมนะครับ คลิกตามภาพนะครับ ตามลำดับ เมื่อเสร็จแล้วก็ไปเช็คที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ นะครับ เราก็เอารหัสตรงนี้นะครับ ไปกรอก ใช้วิธี Copy ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกรหัสผ่านนะครับ ซึ่งเป็นรหัสที่เราจะใช้ในการล็อกอินเข้าเกมนะครับ แต่โดยปกติแล้วหากเราไม่ทำการล็อกเอาท์ออก ตัวเกมก็จะพร้อมอาเข้าเล่นได้เสมอนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากรอกอรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการลงทะเบียนเสร็จแล้ว กดเข้าสู่เกมได้เลยนะครับ เราก็กดยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขทั้งหมด ทีนี้เราก็พร้อมเริ่มเกมแล้วครับผม แล้วต้องไม่ลืมว่าเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วย เราก็ต้องมาเลือกเป็นเอเชียนะครับ ถึงจะเจอเพื่อนคนไทยเล่นด้วยกัน หากไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ คุณก็จะเจอแต่โซนอื่นๆนั่นเองนะครับ เมื่อจบฉาก cutscene เริ่มต้นเกมนะครับ ก็จะมีให้เลือกตัวละครนะครับ โดยเราจะสามารถเลือกเป็นแฝดคนน้องหรือคนพี่ก็ได้นะครับ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ก็เลือกเอาตามที่ชอบได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกก็จะมีช่องให้กรอกชื่อขึ้นมาครับ ซึ่งชื่อนี้เราสามารถที่จะไปเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ แล้วก็กดดูหน้าตาตัวละครก่อน ถ้าไม่ชอบเราก็กด back กลับ แล้วก็กดเลือกเป็นตัวถัดมานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นตัวผู้ชายนะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยและเมื่อจบฉาก cutscene เริ่มเกมนะครับ อันดับแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการตั้งค่านะครับ ให้กดปุ่ม อี เอส ซี นะครับบนคีย์บอร์ด จากนั้นก็มาที่เมนูตั้งค่านะครับ ในส่วนที่สำคัญนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแสดงผลนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะครับ หน้าจอเกมของผมเนี่ยจะแสดงแบบไม่เต็มจอนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผมมาตั้งเป็น หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย นะครับ เป็นแบบ Windows Mode นะครับโดยที่คุณสามารถตั้งเป็น Full เอช ดี นะครับ เต็มจอหรือตามขนาดจอของคุณนะครับ เช่นถ้าจอคุณ สี่ เค ก็จะมีให้เลือกถึง สี่ เค ตรงนี้ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นของกราฟิกนะครับ เราสามารถมาปรับแต่งเองเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็นค่าสูงนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งเองเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเสียง แล้วก็จะมีเรื่องของภาษานะครับ เราก็มาตั้งเป็นภาษาไทย แล้วก็ตั้งเสียงพากย์ได้จากตรงนี้นะครับโดยค่าเริ่มต้นนะครับ จะเป็นเสียงพากย์ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมชอบภาษาญี่ปุ่น ผมจึงมาเลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตัวเกมก็จะมีการให้ออกจากเกมเพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์ภาษาญี่ปุ่นมาก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปเป็นการเล่นเกมแบบเบื้องต้นนะครับของ Genshin Impact ให้ได้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ภายหลังนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ